สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคำพื้นฐานน่ารู้กับครูปรียาอีกแล้วค่ะ คำพื้นฐานภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3 วันนี้คุณครูจะนำเสนอคำว่าอะไร ไปดูกันค่ะ คำแรกวันนี้คุณครูขอเสนอคำว่า เขียด เขียด ความหมายของคำว่าเขียด คำว่าเขียดเป็นคำนามหมายถึง ชื่อสัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบก ขนาดเล็กกว่ากบ เขียดมีหลายชนิด เช่น เขียดจิก เขียดเขียว และเขียดบัว เป็นต้น เรามาฝึกสะกดคำกันค่ะนักเรียน ขอ เอีย ดอ เขียด อีกครั้งนะคะ ขอ เอีย ดอ เขียด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกแต่งประโยคกันค่ะ วันนี้ครูได้นำเอาคำว่าเขียด ซึ่งเป็นคำนาม มาเป็นประธานของประโยค ประโยคที่ครูได้จึงเป็นแบบนี้นะคะ เขียดอาศัยอยู่ในหนองน้ำ เขียดอาศัยอยู่ในหนองน้ำ นักเรียนล่ะคะ นักเรียนจะเอาคำว่าเขียดเป็นประธานของประโยคได้ว่ายังไงบ้าง ในลองแต่งกันมาดูนะคะ นักเรียนคะ คำต่อไปมาแล้วค่ะ คำต่อไปของครูวันนี้ขอนำเสนอคำว่า แคร่ แคร่ เรามาดูความหมายของคำว่าแคร่กันนะคะ คำว่าแคร่เป็นคำนาม หมายถึงที่สำหรับนั่งหรือนอน มีรูปเป็นสี่เหลี่ยม ทำด้วยฟากไม้ไผ่ หรือไม้กระดาน มีทั้งแบบคานหาม และมีขารองรับ เรามาฝึกสะกดคำกันค่ะ คอ รอ แอ แคร ไม้เอก แคร่ อีกครั้งนะคะ คอ รอ เอ แคร ไม้เอก แคร่ สะกดยากหรือเปล่าคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ ได้เวลามาสนุกกับการฝึกแต่งประโยคกันแล้วค่ะนักเรียน มาดูนะคะว่าวันนี้คุณครูจะแต่งประโยคว่าอย่างไร ประโยคของครูเป็นแบบนี้จ้า คุณตานั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้าน คุณตานั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้าน นักเรียนล่ะคะ จะแต่งประโยคอย่างไรดี ลองแต่งมาให้คุณครูดูหน่อยนะ คำต่อไป มาแล้วจ้า คำต่อไปของครูวันนี้ขอเสนอคำว่า จ้อง จ้อง มาค่ะนักเรียน เรามาดูความหมายของคำว่าจ้องกันนะคะ คำว่าจ้องเป็นคำนาม เป็นภาษาถิ่นเหนือ แปลว่าร่ม หรือจะเป็นคำกริยา ถ้าเป็นคำกริยา หมายถึง เพ่งดู ตั้งใจดูไม่วางตา เช่น จ้องตา จ้องหน้า รอจนกว่าจะสบโอกาส คอยที เช่น จ้องจับผิด จ้องเล่นงาน ได้เวลามาสะกดคำกันแล้วค่ะนักเรียน เรามาสะกดคำว่าจ้องกันนะคะ ว่าสะกดอย่างไร ตามครูดังๆลูก จอ อ งอ จอง ไม้โท จ้อง อีกครั้งนะคะ จอ อ งอ จอง ไม้โท จ้อง ได้เวลามาฝึกแต่งประโยคกันแล้วค่ะ ประโยคของคุณครูในวันนี้ ครูแต่งว่า เจ้าลิงน้อยกำลังจ้องมองตัวเองในกระจก เจ้าลิงน้อยกำลังจ้องมองตัวเองในกระจก นี่คือประโยคของคุณครู สำหรับนักเรียนแต่งยังไงเอ่ย นักเรียนคะ วันนี้คุณครูได้นำเอาคำพื้นฐานน่ารู้ มานำเสนอกับนักเรียนทั้งหมด 3 คำด้วยกัน จำได้ไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ค่ะ คำแรกคือคำว่า เขียดค่ะ คำว่าแคร่ แล้วก็คำว่าจ้อง นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียน และฝึกแต่งประโยคมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เห็นทีต้องลาไปก่อนแล้ว และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ